สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทอดถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงทอด ยังไงนะคะ ให้กรอบนานนะคะ แล้วก็ทานอร่อย พี่อ้อยจะใช้ถั่วเม็ดเล็กนะคะ พี่อ้อยไม่ใช้ถั่วเม็ดใหญ่เนาะ เพราะว่าถั่วเม็ดเล็กอ่ะเขาจะให้ความหวานนะคะ ถั่วเนี่ยพี่อ้อยแช่ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ2นาทีไม่นานนะคะ แค่2นาทีพอเนาะ เสร็จแล้วก็หมาดน้ำแล้วก็ ทอดเลย แต่ถ้าจะให้กรอบ กรอบมากๆก็แช่สัก5นาทีนะคะ แต่พี่อ้อยใช้แค่2เนาะ เพราะว่าต้องการให้พอดีพอดีเนาะ ถั่วเม็ดเล็กเนี่ยทอดเสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้ความหวานนะคะ จะอร่อยกว่าถั่วเม็ดใหญ่เนาะ แล้วแต่ชอบเนาะ ถ้าคนที่ชอบถั่วเม็ดใหญ่ก็ใช้เม็ดใหญ่ก็ได้เนาะ แต่ที่บ้านพี่อ้อยชอบถั่วเม็ดเล็กนะคะ ทอดไฟกลางๆนะคะ ถั่วเนี่ยจำไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเป็นเม็ดมะม่วง หรือ ถั่วปักอ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องแช่น้ำก่อน ถ้าแช่น้ำก่อนถั่วเขาจะกรอบ ถ้าใส่น้ำมันเยอะๆก็ได้เนาะ แต่พี่อ้อยไม่เน้นน้ำมันนะคะ ไม่ค่อยชอบ เอาแค่พอดีพอดีพอเนาะ อันนี้จะทำเป็น กับแกล้มก็ได้เนาะ จะทานเล่นก็ได้ ทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ หรือจะไปใส่ยำต่างๆเนาะ ก็เช่นส้มตำยำ วุ้นเส้นยำอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะใช้แบบนี้เนาะ ถ้าส้มตำหลักๆเป็นถั่วคั่วจะหอมนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆที่ไม่มีถั่วคั่วจะใช้เป็นถั่วทอดก็ได้เนาะ วันนี้พี่อ้อยใช้ถั่วแค่300กรัมนะคะ ไม่ต้องให้เขาเหลืองมากนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเหลืองมากถั่วเนี่ยอมความร้อนเนาะ เขาจะอมความร้อน ถ้าเหลืองมากๆ เขาก็จะกว่าจะเย็น ก็จะขมนะคะ ก็ให้แบบเหลืองนวลๆนะคะ เดี๋ยวไปตักใส่จานกัน ใช้กระดาษรองนะคะ แล้วก็ รอให้เย็นเนาะ ก็ใส่หาขวดนะคะ ใส่ขวดเก็บไว้ปิดฝาให้แน่นเนาะ แต่ของพี่อ้อย พี่อ้อยจะโรยเกลือนะคะ แล้วถั่ว ก็จะโรยเกลือนะคะ ก็เดี๋ยวเย็นแล้วก็จะใส่ขวดโหลเก็บไว้นะคะ แล้วก็เวลาทานเนาะ ก็ตักออกมาใส่ถ้วย ตักออกมาใส่ถ้วยแล้วก็จะทานกับข้าวต้ม พวกลาบพวกยำพวกอะไรอย่างเงี้ยได้ทุกอย่างเลยนะคะ ง่ายๆเองนะคะ ถั่วทอดกรอบๆนะคะ เสร็จแล้วมาทานด้วยกันนะคะ เพราะว่า ทำทีก็เยอะเนาะ ทานด้วยกันได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วก็ ฝากช่องหลานชาย <laughs> ขอโทษนะคะ ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องไฮซีเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ